สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้มีบ้านแฝดมือสองมานำเสนอนะคะสามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถนะคะ ในหมู่บ้านเดอะทวินโฮมนะคะ ถนนอัจฉริยประสิทธิ์สองนะคะ ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วนศรีรัชบางกรวยนนทบุรีนะคะ ราคาที่ตั้งขายนะคะ บ้านแฝดหลังนี้ขาย สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ มีเนื้อที่ สามสิบห้า ตารางวานะคะ เป็นบ้าน มือสองสภาพพร้อมอยู่นะคะ บ้านหันหน้าทางทิศเหนือ การเดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้านดีนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านเดอะทวินโฮมนะคะ เข้าทางซอยเดียวกันนะคะ กับซอยหมู่บ้านรุ่งอรุณนะคะ หรือซอยสามัคคีร่วมใจนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่อ้อมแอมได้เลยนะคะ หรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ